ชุดใหญ่แบบว่าปีที่แล้ว
จะลุยน้ำเนี่ย
เช็ค
กรุงเอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน จิตเก่าเก่า แถวนี้ตำนาน วาดวิมานบนดิน ราชัน คนเก่าเล่าให้ฟังวัดเวียงวังดังสวรรค์ น้ำรอบมีขอบพันกำแพงกันชั้นนอกใน ล้นเกล้าเจ้าอู่ทองครองนครสุขสดใส ชื่อเสียงพระเกรียงไกรแผ่ขยายพระบารมี ทรงทันสวรรคตโศกสลดทั้งกรุงศรี ความรักสามัคคีเสนาบดีเสื่อมทรามลงข้าศึกจึงฮึกหาญมารุกรานเพื่อประสงค์ มิให้ไทยมั่นคงซ้ำยังส่งไส้ศึกมา ยุคใดไทยสามัคคี ภัยรีวาดภวา ยุคไหน ในภาราริษยาแตกแยกกัน เครือญาติหวาดระแวงเนื่องจากแย่งครองเขตกัน ดุจช้างที่ชนกันยาแพรกนั้นยอมล้มตาย คนดีมีฝีมือ คนซื่อก็สูญหายถูกฆ่าน่าเสียดายบ้างแยกย้ายหนีสารส่ง ราชการงานเมืองมีแต่เรื่องที่คืนคง สมบัติผลัดกันชมเป็นสังคม เฉพาะกา น ศัตรูอยู่นอกรั้วคุณนางมัวสนุกสนานใส่ศึกส่งสัญญาณข้าศึกผ่านเข้าสบาย ขับโจรปล้นพาณิชย์เผาทรัพย์สินจนเสียหาย ตอนคนไปมากมายถูกร้อยไว้เป็นเฉลย อดีตปัจจุบันคล้ายคลึงกันพี่น้องเอ๋ยจะเทียบหรือเปรียบเปรยตามที่เคยรู้เห็นมา คนซื่อฝีมือดีมักจะมีคนอิจฉา ย้ายไปให้ไกลตาเพราะเหตุว่าชอบขัดใจ ความรักสามัคคีเป็นสิ่งดีทุกสมัย แบ่งสรรปันน้ำใจเป็นผู้ใหญ่เอื้ออาทร อิฐเก่าที่เราเห็นดูไว้เป็นอนุสรณ์ มองไปใจสะท้อนภาพมาลอนถึงปัจจุบัน
ค่ะ จบลงไปแล้วอย่างสวยงามอลังการทีเดียวนะคะ กับชื่อการแสดงชุดอะไรนะคะครูออน
อิฐเก่าเล่าตำนานนะคะ
ค่ะ
เป็นการแสดงของโรงเรียนโสมาภานะคะ หรือว่าโสมาภา2 ค่ะ
สม ใช่